สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกหมองทุกบอนเนาะจ้ะมื้อนี้มาพบกับน้าสอนน้อยคือเก่าพี่น้องพาพี่พาน้องกินข้าวกับป่นอีปูนานี่ น้าสอนได้ป่นอีปูนา กับแกงกบใส่บวบพี่น้องนี่ น้าน้อยไปหากบจำศีลกบไงมา กินกับอันลวกผัก บ้านเฮานี่นะดอกดอกแค่น้าสอนกำลังออกหลายเลยแล้วกันนี่ ยอดมะละ ตอนนี้ก็ผักกระจ่อนลวกเนาะน้าสอนมีทั้งผักสดแล้วก็ มีผักสดนำได้พี่น้องมื้อนี้มีดอกกระจอนแล้วก็มีผักชีลาวแล้วก็มีต้นหอม มาจ้ะมาแล้วก็มีมะเขือนี่ เก็บตามหัวตามสวนคือเก่าละพี่น้อง อาหารบ้านๆเฮามื้อนี้กินง่ายๆเนาะก็มีหมักแตง นี่เห็นบ่พี่น้อง <laughs> มันหลายอย่างหลายมันจะหล่นพระเขาเนาะ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าสอนน้อยเด้อพี่น้องเอ้ย เหนียวเหนียวหอนๆเลยพี่น้องมามาแซ่บๆป่นอีปูนาน้ำกันนี่อาหารพื้นบ้านเฮา เนี่ย ผักก็สดขนาด ป่นปูนา ผักเฮาสดๆเลยพี่น้อง ดอกแค่ลวก เข้ามาหน่อยๆเข้ามา
มันเป็นตาอยากนำแท้ ให้นั่ง
มาหน่อยๆมาละบัด <laughs> มามา
ครับกินข้าวนำกันครับ กินข้าวเช้านำกัน
เอาหนึ่งบวงเจ้า อันแกงกบพร้อม เขาก็บรรยากาศหนาวๆแห้งพี่เนาะ
อืมป่นปูโอ้ยตาย
แต่พวกเรา
แต่ข้าวแต่ข้าวโบราณกินแนวนี้แหล้วแต่ข้าวตะกี้แต่ข้าวยังน้อย
อืม
ๆมันมันดีอยู่กับปูยำ
ผักกับผักปลอดสารพิษเด้อพี่น้องเอ้ย ผักชีลาวเฮา ใหญ่แต่ผู้มักเด้อ หวยก็ปน
อืมเนาะผัก ใส่
อืม สุดยอด มันมะเขืออ่อน มีทั้งผักสดผักลวกเลยมัน
อ่อนเกินเสือ เกือบซ้ำมาแข้ง
มันหน่วยบ่ใหญ่มัน หนาหนาว มะเขือปลายมันแล้ว มาพี่น้องมาคุยคำใหญ่ๆเลย อืมดอกแค
ยอดปักใส่อุ้ยมันงามนะ
อืม ข้างบนตัวนั้น
ตัวผมข่อยเก็บหนังอยู่เลยเนาะ
แบบ แกงกบใส่หมกบวบก็คักแล้ว
อืม มันจะมีหนวดนวดหลาย
อืมมันเบื่อฮะ อืม เดี๋ยวเมื่อมา ลูกน้องเพิ่น ลูกน้องหลายพะโล
ของโต มันคนละแจ๋ละมุม น้องคนป่วย
แซ่บ คุยเอาคุยเอาคนอีปู แบบฮะ